สังฆัง
เจ๊จอย
อภิปู
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต
ยายสีไหน
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทัง
สร้างภาพสร้างภาพ
สมาธิยามิ
สร้างภาพยังน้อยกัน โอ้ยรางวัลที่หนึ่งอยู่ไสครับ รางวัล อยู่นะ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เป็นหยังครับ บัวบัวครับ ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมา
ใส่ครับนี่บ่ นี่บ่ ครับ
ช่วยกันพี่น้อง อ่า สิ่งอ่าก่อสร้างยังหลาย นะครับยังหลาย
จะไปเอาอย่าง
พี่น้องเป็นใจท่านพี่น้องเป็นใจเฮ็ดบุญเฮ็ดทานทั้งพี่น้องมันต้องย่างอยู่มาปีหน้าก็สิเห็นแบบใหม่สร้างไปเรื่อยๆเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับก็ ดีร่วมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกินน้ำกันอยู่
คนหลายบ่
ฮะ
มาลงทานคนหลายบ่
มาลงท่านคนหลายๆครับ พระก็หลายครับ นะครับ
คนงาม
โอ้
คนงาม
ฮะ เขาเจ้ามาท่านบ่ สิมี ผู้ใดเสียวด้วยนี่
ไม่เสียว
ผู้ใดเสียวเนาะสิเอา
ยังว่าพี่ อย่าเว้ามันสิออกกราฟเฮานั่น
ยาย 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 มาแต่บ้านไหนยาย เข้าใจแล้วเนาะ คือจังสีเดียวกันอยู่ซั่น
จะเคยเห็นหน้าอยู่
ยอมเลยเด้
โอ้ยยอมอยู่แมันวะ ก็ยังว่าเนี่ยหรอกว่ายายยายมาแต่ใส่ยายดีว่า
เอาให้ไหลขึ้นน้
ลืม
หลอดกินไว้เส้นเงิน
อีหยัง
มันห่อนเนาะ
เอา
วตาสัพพพุทธานุภาเว โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตา